ถ้าบอกพี่บิมว่าพี่บิมเป็นเพราะเราอ่ะไม่มีข้อที่เป็นการใช้สมองเลยอ่ะหนูก็โง่สิไม่ใช่เราทุกคนมีเหมือนกันสามสี่แบบหนึ่งถ้าเกิดหนูมีแต่ความสัมพันธ์เนี่ยโอ้โหมีแต่คนน่ะเอาหนูเป็นเครื่องมือแน่นอนเลยเพราะว่าหนูใช้ใจกลุ่มเขาอะไม่มีใครเข้าใจหนูแน่ๆคือถ้าคิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะมันคือพรสวรรค์เรามันคือตัวเราก็เราเข้าใจคนอื่นได้มากกว่าที่คนอื่นเข้าใจไงนักปฏิบัติการโหพี่เบิ้ลเหนื่อยตายเลยอะพี่เบิ้ลก็ทำตายไปเลยดิแบบเนี้ยโหมันไม่ใช่อะบางทีมันเป็นการปฏิบัติที่มันเป็นความสุขอะคือเขาอะเห็นพรสวรรค์ของเขาอะเป็นบวกเสมอ
มีความสุข
คือเขามีความสุขของเขาทุกวันเขาพัฒนาตัวเขาเองเขาไม่ได้พัฒนาเพื่อใครอ่ะอย่ามองเป็นลบเราไม่ไปเลเบลใครไม่ไปพูดว่าใครไม่ไปว่าเขาลบแล้วเราก็พัฒนาของเรา